สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้เรามีหนังบู๊แอคชั่นสุดมัน แถมยังมีมุกตลกโบ๊ะบะให้ผ่อนคลาย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Mercenary ทหารรับจ้างคนสุดท้ายค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของริชาร์ด บลูแมร์ทหารรับจ้างที่โด่งดังที่สุดในโลก ซึ่งในอดีตค่ะ เขาได้เข้าไปพัวพันกับภารกิจพิเศษ ปฏิบัติการลับบิลบูเก้ แต่ก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้น เพื่อแลกกับการเก็บเป็นความลับสุดยอด ทางการต้องดูแลลูกชายของเขาตลอดชีวิต แต่ด้านมีคนมาสวมรอยลูกชายซะได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยค่ะ หนังได้เริ่มต้นขึ้นที่ชายคนหนึ่งค่ะได้ถูกจับตัวไว้ เขานั้นเป็นลูกชายของเจ้าพ่อ แต่แล้วก็มีคนคนหนึ่งมาช่วยเขาไว้ค่ะ นั่นก็คือพระเอกของเรา ริชาร์ด บรูแมร์หนุ่มใหญ่วัยเกษียณที่อดีตเคยเป็นทหารรับจ้าง ก็ได้เข้าจัดการพวกมันอย่างง่ายดาย และทั้งคู่ก็พากันหนีไปค่ะ ภาพตัดมาที่ 24 ชั่วโมงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าซิมยอน เขาอ้างตัวว่าเขาเนี่ยคือลูกชายของริชาร์ด เขาขับรถฝ่าไฟแดง และถูกตำรวจเรียกให้หยุดรถ แต่เขาก็ไม่ยอมหยุดค่ะ พวกตำรวจก็ขับตามเขาไปจนถึงค่ำเขาจึงยอมหยุด ตำรวจได้ขอดูพาสปอร์ตของเขาก็พบว่าเขาเนี่ยชื่อว่าอาคิบันออมามูดซึ่งเป็นลูกชายของริชาร์ดที่ทางการนั้นคุ้มครองอยู่ จึงไม่ติดใจและก็ได้ปล่อยตัวไป ที่สำนักงานกระทรวงต่างประเทศของปารีสค่ะลาซาที่ได้เพิ่งทำงานใหม่ในตำแหน่งหัวหน้าและก็มีลูกน้องชื่อว่าพอลในการทำงานวันแรกค่ะ เขาได้เผยความลับลูกของริชาร์ดที่ทางการเนี่ยเก็บเอาไว้มาเป็นความลับมาตลอด 25 ปี เมื่อหน่วยข่าวกรองรู้ค่ะว่ามีคนแอบปล่อยข้อมูล ก็ได้สั่งให้คนเนี่ยไปล่าตัวลูกของริชาร์ดทันที ภาพตัดมาที่ชายคนหนึ่งค่ะ คนนี้เลยค่ะคือลูกชายตัวจริงของริชาร์ดเขามีชื่อว่ามามูดตอนนี้เขากำลังกดเงินเบี้ยเลี้ยงที่รัฐบาลส่งให้เขาทุกเดือน แต่วันนี้ดันแปลกกว่าทุกครั้งค่ะ เขากดเงินไม่ได้เพราะบัญชีของเขาถูกอายัดค่ะ เขาจึงไปหาแฟนอง ซึ่งเป็นเพื่อนของริชาร์ด และริชาร์ดเองก็ได้ฝากฝังให้เขาดูแลมามูดมาตลอด 25 ปี สำหรับมามูดแล้วแฟนองก็เปรียบเสมือนพ่อของเขานั่นเอง เมื่อมามูดมาถึงค่ะ เขาจึงบอกว่าเขากดเงินไม่ได้ แฟนองได้ยินดังนั้นค่ะ ก็ตกใจมากเลยค่ะ จึงได้รีบโทรหาริชาร์ดทันที เขากลัวว่าคนของหน่วยข่าวกรองเนี่ยจะมาตามล่าตัวลูกชายของเขานั่นเองค่ะ แฟนองเหลือบไปเห็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยข่าวกรองกำลังตรงมาที่บ้านของเขา แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกวิววิวที่หัวใจ เหมือนจะเกิดอะไรขึ้นที่เครื่องกระตุ้นหัวใจของเขา จึงได้บอกให้มามูดหนีไปทางหน้าต่าง ส่วนตัวเขาจะดักรออยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่นานค่ะ แฟนองหัวใจวายและล้มลง พอดีกับที่เจ้าหน้าที่ที่เข้ามา ส่วนมามูดที่หนีไปก็ถูกเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยจับตัวไว้ได้ค่ะ ทางด้านของริชาร์ดพระเอกของเราค่ะ ก็ได้ส่งตัวประกันให้กับครอบครัวของเขาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่มามูดลูกชายของเขาเนี่ยถูกจับตัวไป และเขาก็ได้เห็นข้อความของแฟนองที่ส่งให้กับเขาค่ะภาพตัดมาที่หน่วยข่าวกรองค่ะ ณ ตอนนี้ทั้งรัฐมนตรี นายพลฮิวโก้และชูอาหัวหน้าหน่วยข่าวกรอง ก็กำลังถกกันเรื่องของริชาร์ด ชูอาค่ะจึงบอกให้นายพลฮิวโก้เนี่ยเล่าเรื่องของริชาร์ดให้กับรัฐมนตรีฟัง นายพลฮิวโก้จึงบอกว่าริชาร์ดพระเอกของเรานั้นเคยอยู่หน่วยรบพิเศษ สังกัดของเขานั่นเองค่ะ ริชาร์ดเป็นยอดนักบินที่สามารถใช้อาวุธได้อย่างคล่องแคล่ว และมีสมญานามว่าหมอกทมิฬซึ่งยากที่จะหาตัวเขาได้ ย้อนกลับไปในปี 1995 ทางการได้ทิ้งริชาร์ดเอาไว้ที่สนามรบด้วยเหตุผลบางอย่างค่ะ จึงเป็นเหตุทำให้เมียของริชาร์ดนั้นโกรธมากๆ ริชาร์ดเลยยื่นข้อเสนอกับชูอาว่า ตัวเขาจะหายไป โดยจะไม่พูดถึงปฏิบัติการบิลบลูเก้นี้ แต่แลกกับให้ทางรัฐบาลคุ้มครองจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกชายของเขาตลอดชีวิตตามคำขอเมียของริชาร์ดและปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับค่ะ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของริชาร์ดจบแล้วค่ะ พวกเขาจึงวางแผนที่จะจับริชาร์ด แต่ว่าพวกเขานั้นไม่มีข้อมูลของริชาร์ดเลย จะมีก็เพียงรูปถ่ายของริชาร์ดเมื่อเขายังเด็กเท่านั้น ด้านริชาร์ดค่ะก็ได้มาหามาร์กาเร็ตเพื่อนเก่า จึงได้ข้อมูลลูกชายของตัวเอง พอริชาร์ดนั้นไม่เคยเจอลูกของเขาเลยมาตลอด 25 ปีค่ะ เช้าวันถัดมาริชาร์ดก็ได้เดินทางมายังบ้านของมามูดโดยปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะ แต่ก็ไม่เจอเขาที่บ้าน ริชาร์ดค่ะเจอกับดาลีลา น้องสาวเพื่อนของมามูดเธอนั้นไม่เชื่อว่าริชาร์ดเป็นแค่คนเก็บขยะ เลยตามเขาออกมา และได้เจอกับเจ้าถิ่นที่ดาลีลานั้นไปขายยาในถิ่นของพวกมัน ริชาร์ดค่ะพยายามเกลี้ยกล่อมไม่ให้พวกเขาเนี่ยมีเรื่องกัน แต่วัยรุ่นขาโจสองคนนั้นกลับจะเข้ามาทำร้ายดาลีลา ริชาร์ดค่ะจึงจัดการสองคนนั้น เมื่อดาลีลาได้เห็นฝีมือการต่อสู้ของริชาร์ดเธอถึงกับอึ้งเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปที่บ้านของแฟนองเพื่อหาสาเหตุการตาย ริชาร์ดได้พาดาลีลาเข้าไปในห้องนิรภัย นั่นทำให้เธอรู้สึกว้าวมาก เพราะแฟนองนั้นติดกล้องวงจรปิดรอบบ้าน จากนั้นค่ะพวกเขาก็ดูในวันที่เกิดเหตุ ริชาร์ดก็ได้เห็นเจ้าหน้าที่สองคนนั้นใช้อาวุธที่มีชื่อว่าบิ๊กแม็กเป็นอาวุธที่เกิดขึ้นในปี 90 ซึ่งนานมาแล้ว มันเป็นอาวุธที่สามารถหยุดการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่มีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะ และถือว่าเป็นอาวุธที่อันตราย ริชาร์ดจึงรู้ได้ทันทีว่าแฟนองตายเพราะเครื่องกระตุ้นหัวใจหยุดทำงานค่ะ ด้านมามูดที่ถูกสอบปากคำพอเขาได้รู้ข่าวการตายของแฟนอง เขาก็ล้มลงและสลบไปทันที พวกเจ้าหน้าที่ได้นำตัวมามูดขึ้นรถไป ชูอาหัวหน้าหน่วยข่าวกรองค่ะก็ได้คาดการณ์ว่าริชาร์ดต้องมาช่วยลูกชายของเขาแน่ๆ หลังจากนั้นเขาจึงไปหารือกับรัฐมนตรี ซึ่งในระหว่างนั้นค่ะ ริชาร์ดพระเอกของเราก็ได้ปลอมตัวเป็นเชฟและฟังแผนการอยู่ข้างๆ จึงสามารถเข้าช่วยเหลือมามูดได้ในทันทีค่ะ ในขณะที่พวกเจ้าหน้าที่ก็ตามพวกเขามา ริชาร์ดจึงบอกให้มามูดรีบขึ้นรถ แต่มามูดนั้นขับรถไม่เป็นค่ะ ริชาร์ดจึงบอกว่าขับไปเถอะไม่เป็นไรหรอก และเขาก็ยังไม่ได้บอกความจริงกับลูกชายว่าเขานั้นคือพ่อ ขับไปได้สักพักค่ะทั้งคู่ก็พูดคุยกัน เขาถามถึงเรื่องพ่อที่แท้จริงของมามูดแต่มามูดนั้นรู้สึกเกลียดพ่อของตัวเองค่ะ และบอกว่าพ่อของเขาคือแฟนอง ภาพตัดมาที่สำนักงานหน่วยข่าวกรองค่ะ พวกเจ้าหน้าที่ก็ได้สอบปากคำลาซา ว่าเป็นพวกเดียวกันกับริชาร์ดหรือเปล่า แต่เขานั้นไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับริชาร์ดเลยแม้แต่น้อยค่ะ ชูอาจึงได้วางแผนใช้ลาซาเนี่ยเป็นเหยื่อล่อริชาร์ด ฝั่งริชาร์ดก็ได้ขับรถมาถึงที่บ้านของแฟนอง เขาจึงโกหกมามูดว่าเขาชื่อจอร์จเป็นเพื่อนของริชาร์ดและพยายามถามถึงมุมมองของมามูดในเรื่องของเขา แต่คำพูดที่ออกมานั้นค่ะมีแต่คำว่าเกลียดพ่อทั้งสิ้น เพราะพ่อของเขาเนี่ยทิ้งเขาไปตั้งแต่ยังเล็ก และตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ไม่เคยมาหาเขาเลย มามูดจึงไม่มีความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับพ่อเลยแม้แต่น้อย ดาลีลาค่ะพูดคุยกับริชาร์ดว่าทำไมไม่บอกไปเลยว่าตัวเองคือพ่อ แต่ริชาร์ดบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา จากนั้นค่ะเธอก็เอารูปของแฟนองให้ริชาร์ดดู เขาก็รู้ได้โดยทันทีว่าเป็นรถของกระทรวงต่างประเทศ ที่จดทะเบียนในชื่อของลาซา ซึ่งเป็นคนเดียวกับคนที่ทำให้ข้อมูลของมามูดรั่วไหลนั่นเองค่ะ ภาพตัดมาที่สำนักงานหน่วยข่าวกรองค่ะ นายพลฮิวโก้ ชูอาและรัฐมนตรี ก็คุยกันถึงเรื่องภารกิจของริชาร์ด และก็มีครั้งหนึ่งค่ะที่เมียของชูอานั้นต้องทำภารกิจกับเขา โดยปลอมตัวเป็นคู่รัก แต่ก็โดนสงสัยค่ะ จึงทำให้ริชาร์ดและเมียของชูอาเนี่ยไม่มีทางเลือก ทั้งคู่จึงต้อง featuring กันจริง ๆ นั่นเลยเป็นเหตุผลทำให้ชูอานั้นแค้นริชาร์ดมาตลอด 25 ปีนั่นเองค่ะ ริชาร์ดก็บอกว่าเขาจะนัดเจอกับลาซาโดยทิ้งข้อความไว้ที่สกูตเตอร์คู่ใจของเขา เข้าทางลาซาเลยแหละค่ะ ที่เขากำลังจะล่อตัวริชาร์ดออกมาพอดี จากนั้นลาซาก็ไปตามนัด ซึ่งบริเวณนั้นค่ะมีเจ้าหน้าที่ปลอมตัวอยู่เต็มไปหมด แต่ด้วยความรอบคอบของริชาร์ดค่ะ เขาได้ส่งตัวดาเลลา โยนมือถือใส่ถังขยะเพื่อไว้ติดต่อกับลาซา จากนั้นค่ะริชาร์ดก็ได้โทรเข้าไปที่โทรศัพท์ ลาซารับสายปลายสายก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยคือริชาร์ด ซึ่งความซื่อบื้อของลาซาค่ะก็ได้บอกเจ้าหน้าที่และชูอาว่าริชาร์ดโทรมา แต่ด้านริชาร์ดค่ะที่มองอยู่ด้านบนก็ได้สั่งให้ลาซาเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้า และสวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัย เมื่อลาซาสวมหมวกกันน็อกเรียบร้อยค่ะริชาร์ดจึงขู่ว่าในหมวกนี้มีระเบิดอยู่ ลาซาที่ไม่มีทางเลือกค่ะ จึงต้องทำตามและขับสกูตเตอร์ของเขาไปยังที่นัดหมายเพื่อเจอกับริชาร์ดค่ะ ชูอาและนายพลฮิวโก้ที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่ก็สบถออกมาว่าลาซานี่โง่จริงๆ ลาซาที่ขับสกูตเตอร์ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ไปเจอกับริชาร์ดแต่ก็มีตำรวจตามเข้ามาติดๆเลยค่ะ ริชาร์ดก็ได้จัดการกับตำรวจอย่างง่ายดาย จึงพาลาซาเนี่ยใส่รถไอติมและกลับมายังบ้านของแฟนองค่ะ แต่พวกเขานั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มหนึ่งสะกดรอยตามมามูดที่เผลอเดินออกไปข้างนอกมา ชาร์จจึงรีบบอกให้ทุกคนเข้ามายังห้องนิรภัย แต่พวกเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้ติดตั้งระเบิดไว้ที่หน้าห้องนิรภัย เพื่อจะฆ่าพวกเขาให้สิ้นซากด้วยสัญชาตญาณที่สุดโต่งของริชาร์ดค่ะ เขานั้นได้กลิ่นระเบิด จึงบอกให้มามูดรีบหาทางออก โชคดีที่มามูดนั้นหาเจอค่ะ พวกเขาจึงออกจากห้องนิรภัยได้สำเร็จก่อนที่มันจะระเบิดขึ้น และหนีขึ้นรถเพื่อนของมามูดไปค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่ที่ระเบิดก็ดีใจว่าพวกเขาเนี่ยสามารถฆ่าหมอกทมิฬได้สำเร็จค่ะ ด้านพวกของริชาร์ดที่อยู่บนรถขนเนื้อของเพื่อนมามูดค่ะ ก็ได้วางแผนให้ลาซาเนี่ยกลับไปยังกระทรวงต่างประเทศเพื่อล้วงข้อมูล เขาจึงได้อัดไปที่หน้าของลาซาเพื่อไม่ให้พวกมันสงสัยในตัวเขาค่ะ เมื่อลาซากลับมาทำงาน พอลลูกน้องของเขาก็ตกใจในใบหน้าของลาซา ที่โดนริชาร์ดนั้นต่อยจนปากแหก จากนั้นค่ะเขาจึงเริ่มแผนการโดยเอาเครื่องดักฟังไปติดที่โต๊ะของพอล แต่เขาดันทำเครื่องดักฟังหล่นค่ะ ลาซาจึงแกล้งทำเป็นนอนหลับในห้องทำงาน เมื่อพอลเข้ามาในห้องค่ะ เขาก็หยิบหมอนมาเพื่อจะฆ่าลาซาที่นอนหลับอยู่ โชคดีค่ะที่เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองเปิดประตูมาพอดี จึงทำให้เขารอดได้อย่างหวุดหวิดค่ะ ลาซานั้นถูกเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองสอบปากคำเกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานของริชาร์ด ชูอาที่ได้เข้ามาดูรูปก็บอกว่าใช่แล้วนี่แหละ ริชาร์ด ราชาแห่งการพรางตัว จากนั้นค่ะลาซาก็ไปกบดานกับพวกของริชาร์ด ลาซาได้เผลอปากบอกว่าริชาร์ดเนี่ยเป็นพ่อของมามูด ด้านมามูดก็บอกว่าลาซาเนี่ยเข้าใจผิดแล้ว แต่ลาซาก็ยังยืนยันค่ะว่าจะไม่ใช่ได้ยังไงก็นี่แหละริชาร์ดบรูแมร์แต่มามูดนั้นเชื่อไม่ลงเลยค่ะ ริชาร์ดจึงได้พยายามอธิบายว่าเขาเนี่ยก็กำลังจะบอกความจริงอยู่เช่นกัน แต่ไม่ว่ายังไง มามูดก็ไม่ยอมฟังเขาเลยค่ะ และก็ยังบอกอีกว่าพ่อของเขาคือแฟนองเพียงคนเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่าพวกเพื่อนๆจะช่วยพูดค่ะ เขาก็ไม่สนใจ เพราะตอนนี้เขารู้สึกเสียใจมาก ดาลิลาค่ะก็บอกริชาร์ดให้ไปคุยกับมามูด เขาจึงไปคุยกับมามูดเพียงลำพัง แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงค่ะ มามูดก็ไม่ยอมฟัง และก็ยังยกประเด็นเรื่องตอนที่แม่เป็นมะเร็งจนกระทั่งตาย ริชาร์ดก็ไม่ได้มาหาพวกเขา มีเพียงแฟนองเท่านั้นที่อยู่กับเขา เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ ริชาร์ดมอบหมายภารกิจนั่นก็คือการไปสอดแนมพวกของซิมยอน ริชาร์ดต้องการรู้สถานที่และเวลาที่พวกเขาจะซื้อขายอาวุธบิ๊กแม็กซึ่งคนที่จะมาซื้อนั่นก็คือซิมยอน คนที่ปลอมตัวเป็นมามูด ส่วนคนที่จะขายนั้นก็คือพอล ลูกน้องของลาซานั่นเองค่ะ มามูดขอไปด้วยแต่ริชาร์ดไม่ยอมเพราะมันอันตราย ริชาร์ดไม่มีทางเลือกค่ะ จึงได้มัดมามูดติดอยู่กับเสา เมื่อพวกเขาออกไปมามูดก็เขย่าเสาจนหลุดและออกมาได้ค่ะ ด้านริชาร์ดก็ได้มาสอดแนมซิมยอนที่สระว่ายน้ำโดยมีมาร์กาเร็ตที่มาช่วยแกล้งเล่นน้ำ ทันใดนั้นค่ะริชาร์ดก็สังเกตเห็นมามูดเดินไปหาซิมยอนในห้องน้ำ ริชาร์ดพยายามห้ามแต่มามูดก็ไม่ฟัง มามูดได้ค้นหาบางอย่างในชุดคลุมค่ะ และก็ได้เจอพาสปอร์ตที่อ้างว่าเป็นเขากับโทรศัพท์ของซิมยอน แต่จู่ๆค่ะ กาดสาวสวยของซิมยอนก็ได้เข้ามาเห็นมามูดและตรงเข้าจัดการเขาทันที ริชาร์ดที่เห็นก็รีบเข้ามาช่วยและก็จัดการกับสองคนนั้นทันทีค่ะ แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ของหน่วยข่าวกรองตามพวกเขามา แต่ด้วยความเก่งของริชาร์ดก็สามารถจัดการเจ้าหน้าที่คนนั้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ จากนั้นไม่นานค่ะ ซิมยอนก็ได้ออกมาจากห้องน้ำและกระหน่ำยิงพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง แต่ก็วืดทุกนัดค่ะไม่โดนใครสักคน มามูดที่ย่องมาจากด้านหลังก็ได้ฟาดเข้าที่ท้ายทอยของซิมยอนจนสลบค่ะ จากนั้นพวกเขาก็วางแผนที่จะเข้าจับพอลในช่วงที่กำลังซื้อขายบิ๊กแม็กแต่ปัญหาก็คือซิมยอนได้โดนเรียกตัวกลับประเทศ และอาจจะไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้น นั่นจึงทำให้พวกเขาไม่มีหลักฐานในการเอาผิดซิมยอน รวมไปถึงตัวตนของมามูดด้วย ริชาร์ดค่ะก็ถามลูกชายของเขาว่าตอนนั้นได้เอาพาสปอร์ตมาด้วยไหม แต่มามูดบอกว่าช่วงนั้นชุลมุนมาก เขาเลยเอามาได้แค่โทรศัพท์เท่านั้น แต่ถ้ามีการซื้อขายเกิดขึ้น พวกมันจะโทรมายังเครื่องนี้แน่นอน เพราะนี่คือโทรศัพท์ของซิมยอนนั่นเอง ริชาร์ดค่ะจึงได้คิดแผนปลอมตัวเป็นซิมยอน แต่แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์เข้าเป็นพอลนั่นเองที่โทรมาด้วยความสามารถของริชาร์ดค่ะ เขานั้นปลอมเสียงของซิมยอนได้อย่างแนบเนียน และก็ได้ทำการนัดเวลาและสถานที่เพื่อซื้อขายบิ๊กแม็กซึ่งก็คืองานเลี้ยงในโรงแรมแห่งหนึ่งเวลา3 ทุ่มค่ะ ริชาร์ดก็ได้บอกพรรคพวกว่างานนี้เป็นของเขาคนเดียวในการหยุดการซื้อขายบิ๊กแม็กแต่พวกเขาไม่ยอมและยืนยันว่าจะไปกับริชาร์ดด้วย ดาลิลาค่ะก็ได้บอกว่าการที่เราจะไปซื้อบิ๊กแม็กนั้นเราต้องมีเงินจำนวนมาก ริชาร์ดจึงได้โทรไปขอเงินจากเศรษฐียูเครนที่เขานั้นไปช่วยลูกชายเอาไว้ เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 30 ล้าน ซึ่งเศรษฐีคนนั้นก็ตอบตกลงค่ะ จากนั้นพวกเขาก็เข้าไปในงานเลี้ยงที่ได้นัดกับพอลไว้ ริชาร์ดจึงได้พูดขอโทษมามูดในขณะที่เขานั้นกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ ริชาร์ดได้บอกมามูดว่าเขาอยู่ข้างๆมามูดมาตลอด 25 ปี และตอนงานศพของแม่ ริชาร์ดก็อยู่ที่นั่น ริชาร์ดเป็นคนที่มอบสร้อยเส้นนั้นให้กับมามูด ด้านมามูดที่ได้ยินแบบนั้นก็อึ้งเล็กน้อยค่ะ และเหมือนว่าเขาจะเริ่มให้อภัยริชาร์ด ดาลิลาค่ะก็เดินออกมาพร้อมกับชุดแต่งเต็มในบทบาทกาดสาวของซิมยอน จากนั้นค่ะพวกเขาก็ประจำที่ มามูดค่ะที่ปลอมตัวเป็นซิมยอน ส่วนริชาร์ดก็ปลอมตัวเป็นสาวของซิมยอน ด้านชูอาค่ะที่รู้ข่าวว่าริชาร์ดอยู่ที่งานนี้ด้วย ก็พยายามอยากจะเข้ามาแต่การ์ดหน้างานเนี่ยไม่ยอมให้เข้ามาค่ะ เมื่อพอมาถึงที่นัดหมาย ดาริลาก็โชว์เงิน และพอลเองก็โชว์อุปกรณ์บิ๊กแม็กที่จะทำการซื้อขายในวันนี้ จากนั้นค่ะพอลก็เดินไปหาซิมยอนที่เป็นมามูดปลอมตัวอยู่ แต่มามูดค่ะก็ได้กดหัวริชาร์ดที่ปลอมตัวเป็นสาวเนี่ยลงไปทำให้พอลไม่กล้าเดินเข้าไป และเข้าใจว่าทั้งคู่กำลังมีภารกิจกันอยู่ ในระหว่างที่พูดคุยกันนั้นค่ะ ริชาร์ดก็ได้ปลอมเสียงเป็นซิมยอน เพื่อไม่ให้พอลนั้นผิดสังเกตค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกจับได้ค่ะว่าเป็นริชาร์ดปลอมตัวมา ริชาร์ดจึงตะโกนให้ดาลิลาใช้แผน2ทันที ดาลิลาปิดไฟค่ะ และพวกเขาก็ขโมยทั้งเงินและบิ๊กแม็กออกไปจากห้อง พอพวกลูกน้องออกมาค่ะ ริชาร์ดก็ยืนดักรอพวกมันที่หน้าห้องและก็จัดการกับพวกมันในทันที ด้านมามูดที่เห็นพ่อของตัวเองโดนรุมค่ะก็จะเข้าไปช่วย พอเห็นกระเป๋าเงินวางอยู่ก็จะฉวยโอกาสเก็บกระเป๋าเงินหนีไป แต่มาร์กาเร็ตค่ะเพื่อนของริชาร์ดก็เข้ามาช่วยไว้ได้ ริชาร์ดบอกให้เธอนั้นส่งตัวพอลให้กับตำรวจ และก็บอกให้พวกมามูดตามมาร์กาเร็ตไป ชูอาค่ะที่โดนการ์ดห้ามไม่ให้เข้างาน ตอนนี้เขาแต่งตัวเรียบร้อย และสามารถเข้ามาในงานนี้ได้ ในตอนนี้เขากำลังเตรียมปืนดัดแปลงเพื่อจะเอาไปยิงริชาร์ดค่ะ หลังจากพวกมามูดเดินไปกับมาร์กาเร็ตที่จับตัวพอลไว้ จู่ๆค่ะพอลก็เผลอเรียกเธอว่าแม่ ด้านลาซาค่ะที่อยู่กับริชาร์ดก็บอกว่ามาร์กาเร็ตคือแม่ของพอล ลาซาจำได้เพราะเคยเห็นใบหน้าของเธอนั้นอยู่บนรูปในกระเป๋าสตางค์ของพอล เมื่อริชาร์ดรู้ดังนั้นค่ะก็รีบไปหามามูดทันที ด้านมาร์กาเร็ตที่โป๊ะแตกค่ะ ก็หันไปจับตัวมามูดแทน ริชาร์ดที่ตามมาก็ได้ถามว่ามาร์กาเร็ตทำแบบนั้นไปทำไม เธอจึงตอบว่าเพราะเงินไงล่ะ แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเพื่อลูกของเธอ ทันใดนั้นค่ะชูอาก็เข้ามาและชกหน้าริชาร์ดพร้อมกับเล็งปืนไปที่เขา ชูอาไม่เห็นว่าข้างหลังเนี่ยมีมาร์กาเร็ตที่จับตัวมามูดเป็นตัวประกันอยู่ ริชาร์ดพยายามห้ามชูอาแต่เขาก็ไม่สนค่ะ และบอกว่าเพื่อความเท่าเทียมเขาจะไม่ใช้อาวุธ เขาจึงเตะปืนไปยังด้านหลังที่มาร์กาเร็ตยืนอยู่และก็เข้าชกต่อยกับริชาร์ด แต่ชูอาก็สู้กับริชาร์ดไม่ไหวค่ะ และก็ล้มลงไป ก็ได้เห็นมาร์กาเร็ตที่เล็งปืนและก็ยิงมาที่เขาทันทีเลยค่ะ ด้านพอลที่เห็นแม่ทำแบบนั้นก็ถามว่าทำไปทำไม มาร์กาเร็ตจึงตอบว่าถ้าชูอารอดไปได้ เขาก็จะเป็นพยานปากเอกที่จะเอาผิดพวกเธอไงล่ะ และเธอก็ได้บอกให้พอลเนี่ยโทรแจ้งตำรวจว่าริชาร์ดเป็นคนยิงชูอาค่ะ จากนั้นมาร์กาเร็ตและพอลก็ได้เดินออกมาที่งานเลี้ยงราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกริชาร์ดก็เดินออกมาเช่นกัน แต่แล้วค่ะ พวกตำรวจก็กรูกันเข้ามา พอลที่เห็นพวกตำรวจก็บอกให้เขาเนี่ยเข้าจับริชาร์ดทันที แต่จู่ๆค่ะ ชูอาก็เดินออกมา เขายังไม่ตายและก็บอกให้จับสองแม่ลูกนั่น ชูอาบอกว่าที่เขายังไม่ตาย เพราะเขานั้นใส่เสื้อกันกระสุน สุดท้ายมาร์กาเร็ตและพอลสองแม่ลูกก็ถูกตำรวจจับได้ในที่สุดค่ะ ริชาร์ดก็ได้เปิดบิ๊กแม็กให้ชูอาดู และเขาก็ได้เชิญให้ริชาร์ดไปที่หน่วยข่าวกรองเพื่อสอบปากคำ ริชาร์ดก็บอกว่าไม่มีปัญหา และก็ได้กดบิ๊กแม็กทำให้ไฟฟ้าดับทั้งตึก จากนั้นริชาร์ดก็หนีไป แล้วหนังก็จบลงค่ะ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือหากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะคะ ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ